นี่ไม่ใช่กล่องธรรมดา นี่ด้วยครับ และนี่ก็ด้วย
มันจะวิเศษวิโสอะไรขนาดนั้นอะ
ก็เป็นกล่องที่เปิดแล้วได้สกินระดับ Dimension Breaker ครบทั้ง หก สกิน เปิดแล้วเลือกรับสกิน Mythical ทั้ง ห้า สกิน หรือแม้แต่เปิดแล้วเลือกรับสกินระดับ Ultimate ทั้ง สิบ สกินแบบไหนก็เลือกได้หมดนะครับ
หูฝาดปะเนี่ย
นอกจากนี้มีการแจกสกินใหม่ Murad เอฟเฟกต์จุดประทัดสุดอลังการ มีการแจกสกินใหม่ยอนสุดน่ารัก มีการแจกทาวาพร้อมกับเอฟเฟกต์วิ่งออกจากฐานตีมประทัดตรุษจีน และยังมีสกินเอฟเฟกต์สวยๆให้เลือกแลกได้ฟรีๆมากกว่า ห้าสิบ สกินอีกด้วยนะครับ
โอ้เยอะมากว่าแต่มันได้ยากไหมอะ
ไม่ยากเลยครับ เพียงเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรม Lunar Free Pass เก็บ อี เอ็กซ์ พี สะสมอัพเลเวลที่มีมากกว่า สามสิบ เลเวลให้ไต่ขึ้น ซึ่งแต่ละเลเวลก็จะมีของรางวัลแจกให้เรื่อยตลอดเส้นทางตามที่ผมขึ้นให้นี้เลยนะครับ
แล้วเราจะเอา อี เอ็กซ์ พี จากไหนอะ
เพียงเพื่อนทำภารกิจล็อกอินเล่นเกมประจำวันก็ได้ไปแล้ววันละ สามร้อย อี เอ็กซ์ พี เล่นโหมด ห้า วี ห้า หรือโหมดจัดอันดับกับเพื่อนได้เกมละ สามสิบ อี เอ็กซ์ พี สะสมสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี ส่งไอเทมสกินด้วยประทัดได้วันละ ยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี เล่นโหมดบันเทิงใหม่ Fortune Survival ได้วันละ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี นอกจากนี้มีภารกิจพิเศษอีกมากมายที่ใช้เวลาเพียง เจ็ด วันก็รับสกินและไอเทมฟรีๆได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยอันนี้หาง่ายจริง
โดยทุกๆ สองร้อย อี เอ็กซ์ พี จะขึ้นหนึ่งเลเวล ซึ่งเมื่อเราไต่ขึ้นมาแต่ละเลเวลแล้วจะได้กล่องปริศนาและเหรียญนำโชคมาครับ
โอ้มันคืออะไรอะ
โดยสำหรับกล่องปริศนาคือกล่องที่มีรางวัลแจ็คพอตใหญ่แจกสกิน Dimension Breaker ได้รับทั้งหมด หก สกิน และมีรางวัลที่ หนึ่ง กับที่ สอง คือเลือกรับสกินระดับ Mythical และ Ultimate ได้เลยนะครับ
อืมใช้ดงใช้ได้
ซึ่งทั้งหมด หก กล่องได้จากการสะสมขึ้นเลเวลจาก Lunar Free Pass ห้า กล่อง และกดรับฟรีอีก หนึ่ง กล่องได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นไปครับ โดยทั้งหมดนี้เราจะมาเปิดดูพร้อมกันวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์วันตรุษจีนครับ
โอ้ยหัวใจจะวาย
ของต่อที่การสะสมเหรียญนำโชคแลกสกินครับ ซึ่งมีทั้งสกินใหม่ Murad และสกินมีเอฟเฟกต์กว่า ห้าสิบ สกินให้เลือกแลกเลยนะครับ
ว่าแต่จะเอาเหรียญมาจากไหนอะ
โดยเหรียญนำโชคได้จากรางวัลการขึ้นเลเวลของ Lunar Free Pass ซึ่งจะได้ประมาณ ห้าร้อย เหรียญ ได้จากการล็อกอินวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หนึ่งพัน เหรียญ และได้จากการเปิดกล่องอั่งเปาการันตีขั้นต่ำ สามร้อย เหรียญครับ นอกจากนี้ยังมีการรับโค้ดกล่องของเพื่อนเพื่อสุ่มเหรียญนำโชคสูงสุด ห้ากล่องการันตีขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญอีกด้วยนะครับ
เลิศนะ
แล้วมาสะสมเลเวลรับสกินฟรีไอเทมฟรีกันเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ